WBC ซูเปอร์ฟลาย ทัวร์นาเมนต์ป่วน แม้ว่าการชกภาคที่ สาม ระหว่างฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา นักชกเม็กซิกันกับคู่ปรับเก่าโรมันกอนซาเลส ที่จะมีเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC แฟรนไชส์และ WBC Super World ของฝ่ายแรกเป็นเดิมพัน จะยังไม่มีการแถลงข่าวยืนยันว่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้หรือไม่ แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าการชกของทั้งคู่นั้นจะเป็นหนึ่งในคู่มวยในศึก WBC ซูเปอร์ฟลาย ทัวร์นาเมนต์ที่ทางสภามวยโลกนั้นได้สั่งการออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าผู้ชนะระหว่างคู่นี้นั้นจะต้องพบกับผู้ชนะระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสองสมัยชาวไทย กับคาร์ลอส คัวราสอดีตแชมป์โลกรุ่นเดียวกันนี้ของ WBC ที่ชกล้างตากันเป็นภาคที่สองในรายการเดียวกัน โดยจะมีเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ที่ว่างอยู่เป็นเดิมพันด้วยนั้น อย่างไรก็ดี ข่าวล่าสุดทางคณะกรรมการควบคุมการจัดชิงแชมป์โลกของสมาคมมวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี เอ นั้นก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าทางคณะกรรมการมีมติให้โจชัวฟังโกแชมป์โลกปกติรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสถาบันได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนในไฟต์บังคับกับผู้ชนะระหว่างเอสตราดากับโรมันกอนซาเลสอย่างแน่นอนแล้ว โดยระบุด้วยว่าการชกจะต้องมีขึ้นหลังจากที่การชกระหว่างเอสตราดาและโรมันกอนซาเลสสิ้นสุดลงภายใน สองถึงสาม เดือน ซึ่งทางสมาคมมวยโลกนั้นได้แจ้งให้ทางทีมงานของทั้งสองได้ทราบกันแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้นั้นช่างประจวบเหมาะกับการที่ฟังโก้นั้นได้แสดงเจตจำนงของเขาภายหลังที่เขานั้นสามารถเอาชนะทางแอนดรูโมโลนีอดีตแชมป์โลกในรุ่นนี้ของ ดับเบิลยู บี เอ คู่ปรับเก่าของเขาลงได้อีกครั้งเป็นหนที่สองจากการพบกันทั้งหมด สาม ครั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งฟังโก้นั้นได้ประกาศชัดเจนว่าผมต้องการที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างเอสตราดาและโรมันกอนซาเลสในไฟต์ต่อไปโดยเร็ว และจากกรณีนี้นั้นรายการ WBC ซูเปอร์ฟลาย ทัวร์นาเมนต์ยังไม่ทันที่จะได้เริ่มชกกันเลย แต่ตอนนี้ก็ถูกทาง ดับเบิลยู บี เอ สอดแทรกเข้าเสียแล้วนั่นเอง